ลองจินตนาการว่าดวงอาทิตย์มีฝาแฝดสองดวงปรากฏอยู่บนท้องฟ้าพร้อมกัน ปรากฏการณ์น่าทึ่งนี้เรียกว่า Sun Dog หรือในทางวิทยาศาสตร์คือพาเฮเลียน มันไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องของฟิสิกส์บรรยากาศล้วนๆ Sun Dog เกิดจากการที่แสงอาทิตย์หักเหผ่านผลึกน้ำแข็งรูปหกเหลี่ยมขนาดจิ๋วที่ลอยอยู่สูงในเมฆ เพื่อที่จะเห็นปรากฏการณ์นี้ ผลึกน้ำแข็งเหล่านั้นต้องเรียงตัวในแนวตั้งฉากอย่างสมบูรณ์แบบ การหักเหของแสงจะเกิดขึ้นที่มุม ยี่สิบสอง องศาจากดวงอาทิตย์จริงเสมอ ผลึกน้ำแข็งเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนปริซึมเล็กๆ นับล้าน เปลี่ยนแสงสีขาวให้กลายเป็นแสงสีรุ้งที่ขอบ แม้ว่า Sun Dog จะดูหายาก แต่ในความเป็นจริง นักวิทยาศาสตร์รายงานว่าสามารถพบเห็นได้บ่อยพอๆกับการเกิดรุ้งกินน้ำ ในสมัยโบราณ ผู้คนมักจะเข้าใจผิดคิดว่าดวงอาทิตย์ปลอมเหล่านี้ คือลางบอกเหตุหรือคำทำนายที่สำคัญ การเข้าใจหลักการนี้ช่วยให้มองท้องฟ้าในวันที่อากาศหนาวเย็นได้สนุกขึ้น ครั้งต่อไปที่เห็นเมฆบางๆบนฟ้า ลองมองหาจุดแสงสีรุ้งที่อยู่ข้างดวงอาทิตย์ดูสิ